สนับสนุนโดยไทยประกันชีวิต
สวัสดีครับพบกับนาทีข่าว NOW26 พันตำรวจเอกทรงศักดิ์รักศักดิ์สกุลรองอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดีเอสไอ กล่าวถึงกรณีนายธวัชชัยอนุกูลอดีตเจ้าพนักงานที่ดินพังงาผู้ต้องหาคดีออกเอกสารสิทธิ์ที่ดินโดยมิชอบในจังหวัดภูเก็ตและพังงาผูกคอตายในห้องควบคุมของ ดีเอสไอ ว่าได้ประสานให้พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลทุ่งสองห้องมาชันสูตรพลิกศพพร้อมตั้งคณะกรรมการเพื่อสอบสวนข้อเท็จจริงในเรื่องดังกล่าวแล้วโดย ดีเอสไอ ยืนยันว่าได้วางมาตรการควบคุมผู้ต้องขังเป็นไปตามมาตรฐานที่กำหนด เจ้าหน้าที่สอบสวนของอิตาลีเริ่มการตรวจสอบบริษัทก่อสร้างที่มีส่วนรับผิดชอบต่อโครงการอาคารสาธารณะซึ่งรวมถึงโรงเรียนและโรงพยาบาลที่ได้รับความเสียหายอย่างหนักระหว่างเกิดแผ่นดินไหวขนาด 6 แมกนิจูดในภาคกลางของประเทศเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาซึ่งทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 290 คนและทำให้มีอาคารถล่มเสียหายรุนแรงรวม 115 หลังซึ่งรวมถึงอาคารสร้างใหม่ที่ควรมีโครงสร้างต้านทานแผ่นดินไหวได้ด้านประธานคณะกรรมการต่อต้านมาเฟียแห่งชาติอิตาลีกล่าวว่าจะออกมาตรการป้องกันไม่ให้เครือข่ายอาชญากรรมมาเกี่ยวข้องกับการฟื้นฟูสิ่งปลูกสร้างสาธารณะในพื้นที่ประสบภัยแผ่นดินไหวติดตามข่าวสาระบันเทิงและวาไรตี้ได้ทางช่อง NOW26 ครับ